อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ไปแล้วป่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ผมติพาพี่น้องมากินใน <laughs> น้ำลายแตกสตอครับพี่น้องครับสตอกับเจียว เจียวไอ้พริกเกลือนะครับ นี่ครับพี่น้องสตอจะ หน่วยงามๆครับคุณนะครับไหนมาจากสวนนะครับ คุณนะครับพี่น้อง ใหญ่ๆครับ มาเข้ามากินกับ พริกเกลือ ลองครับมันเป็นยังไงครับพี่น้อง มาครับเรียบร้อยครับนะ พริกเกลือนะครับ คุณครับโอ้ย อืม อืม เต็มปากเต็มคำครับ อืม ครับ ฟาดหวาน แต่ตัวมือญี่ปุ่นครับ เนื้องามครับแดงๆแต่บาย อืม อืม นะ อันนี้เป็น เป็นลูกมันครับ อืม โอเคจับ อ่า
ปิดตัวใด ปิดตัวเก่าก่อนบ่
เออเอา